อ่ะนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันนะครับ เรื่องของการรู้เท่าทันสื่อ อ่ะสื่อออนไลน์นะครับ นักเรียนเคยเคยเรียนเรื่องอะไรบ้างไปถึงพูดผิดอ่ะนักเรียนเคยใช้สื่อออนไลน์อะไรบ้างครับ
เฟซบุ๊ก
Facebook
ไอจี อินสตาแกรม
ไอ จี
ยูทูบ ยูทูบ ทวิตเตอร์
อ่า YouTube อ่ะใครเคยใช้สื่อ Facebook ยกมือขึ้น โอ้โหอ้าวมือลง ใครเคยใช้ Twitter ยกมือขึ้น ไม่ใช่ Twitter ไอ จี ยกมือขึ้นอ้าวมือลงครับ ใครเคยใช้ YouTube ยกมือขึ้น โอ้โห เก่งมาก อ่ะ ต่อมาใครเคยใช้ TikTok บ้าง โอ้โห อ่ะ เอามือลงนะครับ อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูครับว่า สื่อเนี่ยนะครับ สื่อออนไลน์เนี่ย มันมีความน่ากลัวมากเลย
ครับ
ใช่ป่ะ นักเรียนเคยเปิดสื่อออนไลน์แล้วเคยเห็นอะไรมันเด้งขึ้นมาไหม
เคยครับ
เคย แล้วนักเรียนทำยังไง
ก็
จิ้มเข้าไปดูเลย
เลื่อนผ่านไปครับครู
เลื่อนผ่านเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะ ทีนี้ ในสื่อออนไลน์เนี่ย มันจะมีการหลอกลวงด้วย ใช่ป่ะ เคยเปิดโทรศัพท์ดูปุ๊บ แล้วมันจะขึ้นเว็บพนันออนไลน์เคยเห็นไหม
เคยครับ
เคยเห็นแบบเว็บโป๊ขึ้นมาไหม
ไม่เคย
เว็บโป๊เคยขึ้นมาดูไหม
ไม่เคยครับ ผมเด็กเพื่อนเด็กจะเป็นไทยทอยครับ
ใช่ป่ะ อ่ะ บางทีก็จะมีแบบบาคาร่ามีอะไรเงี้ย ซึ่งเว็บไซต์พวกนี้มันเป็นการหลอกลวงนะครับ มีการหลอกลวง อ่ะ
อืมแบบได้รับเงิน
ทีนี้เรามาดูรูปแบบของการหลอกลวงในสื่อออนไลน์อ่ะ มีด้วยกันทั้งหมดสองแบบนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสองแบบ แบบที่หนึ่งเลย เรามาดูสิ การหลอกลวงโดยที่เป็นไงบ้าง
พนันตกเป็นเหยื่อ
อ่ะ ให้เราตกเป็นเหยื่อ ตกเป็นเหยื่อหมายถึงอะไร ให้เราเสียเงิน
เล่นพนันออนไลน์
เออ โดนเสียเงิน ใช่ป่ะ เสียเงินนะครับ เช่น การพนันออนไลน์ เล่นไพ่ออนไลน์เคยเห็นปะ
เคยครับ
เคย ใช่ไหมเล่นไพ่ออนไลน์
ผมเล่นอูโน่
ต่อมาแบบที่สองคือ การหลอกให้รักหรือว่าหลอกให้ชอบ เคยเห็นข่าวไหม
เคยครับ
ที่วัยรุ่นโดน
เคยตอนที่คุยกับแก
ยาย ยายหรือว่าป้าคนหนึ่งอะหลอกลวง
ที่ฝนมาไม่มี
ให้โอนเงินให้อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วพอไปเจอตัวจริงแล้วเป็นไงครับ ตรงปกไหม
ไม่ตรง
ไม่ตรงปกโดนหลอกลวงนะครับ อ่ะ การพูดคุยทางเพศบางที พอเราโตขึ้นน่ะ มันก็จะมีการยั่วยุส่งรูปมาให้ดูอะไรเงี้ย นักเรียนต้องระวัง แล้วเขาก็จะแคปหน้าจอเรา หรือว่าอัดคลิปวิดีโอเราไว้ แล้วก็เอาไปเผยแพร่ใน Twitter
เฟซบุ๊ก
Facebook ทั่วโลก
มันมีที่เขาให้ส่งภาพไปแล้วเขาบอกว่า
อ่าคนเห็นรูปร่างเราทั่วโลกเลย น่ากลัวไหม
น่ากลัว
น่ากลัวมากนะครับ น่ากลัวมาก อ่ะ ทีนี้ นักเรียนคิดว่าผลกระทบที่เกิดจากการหลอกลวงมีอะไรบ้าง
เดือดร้อน เสียเงินทอง
อ่า เดือดร้อน
เสียเงิน
เสียเงิน
เสียทรัพย์สินเนาะ
แล้วก็ทำให้ข้อมูลเราหายด้วย
ทำให้ข้อมูลเราหาย มีอะไรอีกบ้าง
ไม่มีเงิน
อับอาย พ่อแม่อายปะ
อ่า
อาย มีอะไรอีก เสียเวลาไหม
เสีย
เสียเวลาเสียความรู้สึกด้วยใช่ไหมอ่า ผลกระทบจากการถูกหลอกลวง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวให้ทำกิจกรรม อ่ะ เดี๋ยวให้แบ่งกลุ่ม กลุ่มละ ห้าคน